สวัสดีครับ ผมสุรินทร์ บัญญัติปิยพจน์นะครับ ผู้บริหารโรงแรม Cacha Bed Heritage Hotel จะขอเล่าประวัติของตึกคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ ตึกเนี่ยเป็นเริ่มต้นผมว่าเกือบจะ100 ปีแล้ว ดูตามโฉนดเนี่ยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยยกให้ต้นตระกูลนี้นะครับ ต้นตระกูลนี้คือกรมหลวงพิชิตปรีชาธรเป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่ 4 แถวนี้ก็เป็นอาคารเก่าทั้งหมดนะฮะ ตึกเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะนะครับ เท่าที่ผมพอรู้เนี่ยก็คือเริ่มต้นสมัยสงครามโลกนี่ก็เป็นโรงพยาบาลทาเคดะโรงพยาบาลญี่ปุ่น จากนั้นก็เป็นของหมอเหลงห้างศรีจันทร์ แล้วก็ตอนหลังที่สุดท้ายเนี่ยก่อนจะมาเป็นผมก็คือวิทยุธานินทร์สมัยก่อนก็น่าจะเป็นวิทยุไทยแรกๆ แล้วก็ตึกนี้ก็ร้างมานาน ผมคนชอบถ่ายรูปก็เดินเล่นถ่ายรูปเมืองเก่าครับ ก็เจอตึกนี้ ร้างอยู่ก็เลยติดต่อ เราก็ได้เช่ามา เริ่มต้นทำเป็นโฮสเทลก่อน แต่ว่าทำสัก3 เดือนเท่านั้นเอง ผมก็เปลี่ยนโฮสเทลเป็นโรงแรม เพราะว่าผมคิดว่าไม่อยากให้ตึกพังนะครับ ตึกนี้มันเปราะบางแล้วมันก็เก่ามาก ก็อยากให้รักษาเอาไว้นะครับ ก็เลยกลายเป็นโรงแรมถึงปัจจุบันนี้ แต่การทำโรงแรมไม่เฉยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีลูกเล่นนะครับ คือผมเป็นคนชอบถ่ายรูป บางทีอยากจะโชว์รูปที่ตัวเองถ่าย หรือพวกนักช่างภาพทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะโชว์รูปตัวเองถ่ายเหมือนกัน เราก็เลยทำเป็นแกลเลอรี่ข้างล่างชั้นล่างเนี่ยนะฮะ เป็นร้านกาแฟ แล้วเป็นแกลเลอรี่เพื่อให้คนที่มาแสดงภาพได้ แต่ผมก็ไม่อยากจะทำให้เป็นแกลเลอรี่ซึ่งมันซีเรียสเป็นทางการมากเกินไป ใจผมอยากทำเป็นห้องรับแขกในบ้าน แล้วคุณมาจิบกาแฟแล้วก็เดินดูภาพดูศิลปะไปเรื่อยๆ นี่คือจุดประสงค์หลักนะครับ ตึกเนี่ยเป็นตึกเก่าแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่นะครับ การที่จะทำเป็น Luxury Hotel เนี่ยมันยาก ก็มีข้อจำกัดหลายอย่างคือเราไม่มีที่จอดรถ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะทำเจาะกลุ่มที่เด็กอายุน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นภายในเนี่ยผมจะแต่งทันสมัยขึ้น คือจะ contrast กับตึกเลย ตึกดู heritage แต่เวลามาห้องนี่จะดูสมัยใหม่ สะอาดสะอ้าน คือผมคิดว่าสิ่งที่ใกล้มือเราเนี่ยเตียงหรือผนังพวกนี้ที่เรานอนเนี่ยผมอยากให้มันดูสะอาด มันจะดูสมัยใหม่หน่อย ผมมีอีกโรงแรมหนึ่งก็ใช้พวก street artist ที่ paint เนี่ยผมรู้จักอยู่ก็เลยให้เขามาทำงานให้เรา ที่จริงผมเริ่มก่อนขององค์อ่างอีก ในห้องผมก็จะมีงานของเขาเนี่ยติดอยู่ในตามผนัง คือ location เลยครับ มันสะดวกมากนะคือคุณขึ้นจากสถานีรถไฟสามยอดเนี่ยนะครับ เดินข้ามถนนมาก็ถึงเลยครับ ผมมักจะพูดว่าคุณแค่เดิน 39 ก้าว จากสถานีสามยอดไปถึงโรงแรมเราแล้ว คือจุดเริ่มต้นเนี่ยคือทาง Museum Siam เนี่ยก็มาติดต่อผมนะครับว่าสนใจที่จะร่วมโครงการนี้ไหมนะครับ ผมก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะ คือมันก็เหมาะกับคอนเซ็ปต์ของโรงแรมเราอยู่แล้วว่าเราจะมี art ในโรงแรมใช่ไหมฮะ อย่างนี้กลับดีอีกมีคนช่วยทำให้เรามีงานมาแสดงเรื่อยๆ ผมก็เลยตอบรับทันทีเลยไม่ต้องคิดเลยครับ อันนี้ดีผมคิดว่าทาง Museum Siam เนี่ยเริ่มต้นอย่างเงี้ยดี เพราะว่าเราสามารถรวบรวมสถานที่ต่างๆ ในเขตพระนครเนี่ยนะครับ เพื่อเอาศิลปะมาแสดง ก็ทำให้โอกาสของศิลปินทั้งหลายเนี่ยมีโอกาสแสดงงานของตัวเองนะครับ แล้วก็สนับสนุนให้คนมาท่องเที่ยวในเขตเมืองเก่าด้วยในตัว ก็ทำให้ เราก็มีรายได้เพิ่มขึ้นทุกคนนะครับ ผมว่าดี โดยที่เราลงทุนน้อยมากครับ อยากให้ทาง Museum Siam เนี่ยทำแบบนี้อีกนะฮะเรื่อยๆผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดี อาจจะ concept อย่างอื่น art หรือไม่ art หรือดนตรีอะไรก็ตามเนี่ยนะครับทำไปเรื่อยดี คือก็จะทำให้บริเวณนี้คึกคักขึ้นมาได้โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะ ครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวงาน Culture District 2022 Arts in the Hotel 9-15 กรกฎาคมศกนี้นะครับ ส่วนทางโรงแรมผมเนี่ยก็จะเป็นภาพถ่าย ได้รับความร่วมมือจากสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คือเขาก็จะถ่ายรูปคนความเป็นอยู่ของชาวบ้านแถวๆรอบๆโรงแรมเนี่ยนะครับ ให้คนทั่วๆไปได้เห็นว่าความเป็นอยู่ที่นี่เป็นยังไงนะครับ คือบางแห่งเนี่ยเราไม่เดินอ่ะ เพราะเราจะเดินตามถนนใหญ่ แต่มีตามซอกตามซอยซึ่งเป็นชุมชน ซึ่งเขาความเป็นอยู่เนี่ยบ้านทั้งหลายเนี่ยยังดูโบราณโบราณอยู่ เราก็จะได้เห็นว่า แถวเนี้มีอะไรดีบ้างมีเสน่ห์ผมอยากเรียกว่า Back Street of Bangkok ด้วยซ้ำไป คือมันเป็นส่วนที่เราไม่เห็นนะครับ